สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับตอง Rookie Card อีกครั้งหนึ่งนะครับผม 2 วันติดแล้วครับ วันนี้ได้ Base Set Series 2 Release 36 ที่จองเอาไว้แล้วนะครับ ตอนแรกตองไปซื้อกด buy ในมือถือมันก็เลยงงๆนิดหน่อยนะครับ ก็เลยออกแล้วก็เข้าใหม่แล้ว ทีนี้ก็มาลองดูครับผมเป็น Base Set Common นะครับ 9 เหรียญครับ อันนี้ 9 เหรียญ US นะครับ มาลองดูว่าจะได้อะไรกัน รู้สึกจะมี Contain 3 Moments มั้งเนาะลองดูเลยแล้วกันว่าจะเป็นอะไรบ้าง Open your bag 9 เหรียญ3 Moments ครับผม ไปดูกันเลย ไปดูกันเลย เอา 3 ก่อนละกันตามชื่อตองเลย เฮ้ย ดัง ยานิสปะเนี่ย เยดยานิสครับผม โอ้แต่เลขไกลเชีย24,000นะครับ ยานิส อันเตตุกุมโป 24,000นะครับ dunk ใส่ Brooklyn Nets นะครับ เมื่อ May 2 2021 นะครับ เมื่อ May 2 โอ้ ก็เร็วๆนี้เอง แบงโอ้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 สองสีด้วยนะครับสองสีด้วยนะครับผม โอเค ได้ตัวซูเปอร์สตาร์นะครับ แต่ว่าเลข run สูงสูง 24,000นะครับผม ก็คงเก็บไว้กรุบกริบกรุบกริบนะครับ มาเบอร์หนึ่งต่อแล้วกัน อันแรกเป็น New York Knicks ครับ 3 แต้มของ Austin Rivers นะครับ 26,000โอ้โห ไกลเลยเว้ย แป้งยิงใส่ Utah Jazz มาโอ้ ชนะ Utah Jazz ด้วยครับ เมื่อ January 6 นะครับผมAustin Rivers three pointers นะครับผม ตุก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  New York Knicks ตอนนี้ก็ที่ 4 ฝั่งตะวันออกใช่ไหมดูเดือดนะครับ ดูเดือดนะครับสำหรับทีมที่มีมูลค่าอันดับ 1 ของโลกด้วยด้วยซ้ำมั้งถ้าจำไม่ผิดนะป้าอันสุดท้ายละยานิสออสตินริเวอร์สและเลเกอร์ครับผมเดนิสโรเดอร์34,000ครับ โอ้โห เลขสูงทุกอันนะครับ แต่ไม่มีปัญหาครับผมได้เป็น Lakers เราโอเคครับผม เดี๋ยวเอาไปเข้า showcase ชื่อว่า Lakers Nation นะครับผมแบงโอ้ได้ Lakers เพิ่ม โอเคครับผม กรุบกริบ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 นะครับผม สวยถึงจะแพ้ Atlanta Hawks นะครับ แต่ว่าตอนนี้เข้า Playoff แล้ว View my progress หน่อยสิ1 pack open moment pool กลายเป็นอันแรกยานิสต่ำสุดเลยนะครับผม Base set บวกเพิ่มอีก 3 ครับผมยานิสเป็น lowest serial นะครับผม โอเค 24,000ก็ 9 เหรียญนะครับกรุบกริบถือว่าอันละ 3 เหรียญก็เท่าทุนขาดทุนนิดหน่อย <laughs> Top Shot Squad นะครับ Pack Detail นะครับผม โอเค View my pack create showcase my collection นะครับ three pointer and dunk โอเค เดี๋ยวมีวันที่ 29 อีก 1 แพ็คนะครับ แพ็ค37 แต่ว่าจริงๆอ่ะ ตอนที่ตองจองไปตองยังไม่เคยเปิดเลยสักแพ็ค แต่ว่าตอนนี้ต้องเปิดไปแล้ว 2 แพ็ค ไม่รู้มันจะเปิดได้หรือเปล่านะครับ ก็นี่เดี๋ยวมาเข้า my showcase นะครับ ที่ต้องสร้างไว้นะครับ มี Top Class Rookie Insane Pass แล้วก็ Lakers Nation นะครับ เมื่อวาน add Markieff Morris ไปแล้ว เดี๋ยววันนี้จะ add Dennis Schroeder ที่เป็น pass ไปด้วยนะครับผม โอเค สลับได้ด้วย โอเค โอเค Lakers Nation นะครับผม โอเค เดี๋ยวนี่ไม่รู้สึก Golden State แข่งแล้วมั้ง แข่งกับ ว่ามอจามอรานะ Memphis Grizzlies นะครับ ก็ไปลองดูว่าใครจะชนะ ตองว่า Golden State แน่นอนเลยเพราะว่าสู้กับ Lakers สูสีมากเลยนะครับผม โอเค วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย